THE STATES TIMES New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจต ณ นคร สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับ เจต ณ นครนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ จะมาเล่าเลยนะครับเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะฟังและอาจจะ หดหู่ สำหรับ ท่านผู้ฟังพอสมควรเลยทีเดียว แต่ก็เป็นเรื่องที่ เราต้องเล่าให้ฟัง นะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่สะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใน โลกใบนี้ โดย เกิดขึ้นจากข้ออ้าง ของสงคราม นะครับโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นที่มี การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อยู่ในหลายๆพื้นที่ อย่างทางฝั่ง ยุโรปเองก็จะมี เยอรมันที่ นำโดยฮิตเลอร์นะครับที่ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว แล้วก็จะมีทางฝั่งตะวันออกซึ่ง ทางฝั่งตะวันออกนั้นเป็นการนำโดย ทหารญี่ปุ่น นะครับที่ ถูกบันทึกไว้ แล้วก็เป็นการบันทึกที่ทำให้ สะท้อนภาพ ความโหดร้ายของสงครามที่ ไร้ซึ่งจริยธรรมได้เป็นอย่างดี ผมมีบันทึกนะฮะ ของชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่หนานจิงนะครับขออนุญาตเรียกว่าหนานจิงนะครับบางคนเรียกว่าหนานกิงนะครับแต่ผมจะเรียกปกติจะเรียกที่นี่ว่าหนานจิงเพราะว่า ก็มีหลายคนที่เขาจะออกเสียงแบบนี้แล้วก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ บันทึกนั้นกล่าวไว้อย่างนี้ครับ ที่หน้าศาล มีรถยนต์ผุพัง พลิกคว่ำอยู่ ข้ามไปอีกฟากถนนหนึ่งเป็นสระน้ำ ไม่รู้ว่าคนจีนคนนั้นมาจากไหน เหล่าสหายร่วมรบก็แสดงอาการเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่ ล้อเล่นกับคนจีนคนนั้น เหมือนกับเล่นกับลูกหมา จากนั้นนิชิโมโตะ ก็เสนอไอเดียสุดโหดออกมา คนจีนคนนั้น ที่ทั้งร้อง ทั้งตะโกน ดังลั่น ถูกจับใส่เข้าไปในถุงไปรษณีย์ ปากถุงถูกมัดแน่น คนจีนที่อยู่ในนั้นก็พยายามจะแหวกปากถุงอย่างสุดชีวิต ทั้งตะโกนทั้งร่ำไห้ นิชิโมโตะเตะถุงไปรษณีย์นั้นไปมา เหมือนกับเขากำลังเล่นฟุตบอล เยี่ยวรถถุงไปรษณีย์นั้นเหมือนกับเยี่ยวรถแปลงผัก จากนั้น เขาก็เอาน้ำมันรถจากรถที่พลิกคว่ำ มาราดใส่ถุงใบนั้น ผูกเชือกยาวไว้กับถุงแล้วก็โยงออกมา นิชิโมโตะจุดไฟ ถุงไปรษณีย์ไหม้ และกลิ้งไปมาคล้ายกับลูกไฟก็ไม่ปาน กระตุ้นเสียงร้องจากนรกให้ดังขึ้น ไม่พอ นิชิโมโตะยังเอาระเบิดมือสองลูก มัดติดกับถุงดังกล่าว แล้วจึงโยนถุงลงไปในสระน้ำ ตูม นี่คือบันทึกของชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์สังหารหมู่ที่หนานจิง ในปีค.ศ. 1937 ถึง 1938 เกือบๆ 1 ปีเต็มๆนะครับ โดยในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะรุกรานจีนนะครับโดยการส่งกองทัพเนี่ยเข้ายึดพื้นที่ทางภาคค.ศ. 1937 นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามจีนกับญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2โดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยอ้างว่ามีทหารของตนเนี่ยหายตัวไปนะฮะจึงทำการเปิดฉากโจมตีฝ่ายจีน แล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งณขณะนั้น รัฐบาลก๊กมินตั๋ง หรือว่าก๊กมินตั๋งเนี่ยนะครับซึ่งปกครองจีนอยู่ในตอนนั้น ก็ไม่มีท่าทีอะไรตอบรับ อย่างเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากนัก นะฮะ จน มาถึงเหตุการณ์เมื่อ 13 สิงหาคม ค.ศ. 1937 นะครับ ซึ่งหลังจากการปะทะกันที่สะพานมาโคโปโลได้ประมาณสัก1เดือน กองทัพญี่ปุ่นก็ยกพลบุกเซี่ยงไฮ้ ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของจีน แล้วก็ข่มขู่ว่าจะยึดจีนให้ได้ภายใน3เดือน รัฐบาลในช่วงนั้นเป็นรัฐบาลก๊กมินตั๋งภายใต้การนำของ จอมพลเจียงไคเชก ผู้ซึ่งนำพา โศกนาฏกรรมหลายๆอย่างเข้ามาสู่ ประเทศจีน ในช่วงเวลานั้น หลังจากยึดเซี่ยงไฮ้ได้สำเร็จนะครับกองทัพญี่ปุ่นก็มุ่งหน้า เข้ายึดหนานจิง ซึ่งเป็นเมืองซึ่งบอกว่าเป็นเมืองหลวงของจีน แต่ว่า เป็นเมืองหลวงที่เจียงไคเชก ทิ้งได้ทันทีทันใด โดยยุทธศาสตร์การบุกหนานจิงนั้น ญี่ปุ่นแบ่งออกเป็น3ทัพนะครับ มีทัพใหญ่ มีปีกซ้ายปีกขวา นะครับแล้วก็ ส่งเครื่องบินเนี่ยนะครับเครื่องบินเนี่ยไปทิ้งระเบิดล่วงหน้า นะฮะ เจียงไคเชกนี่รู้แล้วล่ะว่าญี่ปุ่นมุ่งหน้ามาหนานจิงแน่นอนก็ถอยทัพ ย้ายเมืองหลวงครับจากหนานจิง ไปอยู่ที่ฉงชิ่ง หรือว่าจุงกิงนั่นเอง นะฮะแล้วแต่คนจะเรียกฉงชิ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ประชุมแล้ว ก็ แยกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า นะฮะ ให้ปกป้องหนานจิงไว้เนื่องจาก หนานจิงเนี่ย ไม่เป็นแค่เพียงเมืองหลวงนะ แต่ยังเป็นที่ตั้งของสุสานของดร.ซุนยัตเซน นะครับคนที่พูดก็คือนายพล ถังเซิงจื้อ นะครับก็ เปลี่ยนความคิดเจียงไคเชกเล็กน้อย แต่ ด้วยความที่ กองทัพญี่ปุ่นนั้นเคลื่อนทัพมาและกำลังจะชนะมาตลอด เจียงไคเชกกับนายทหารระดับสูงก็เปลี่ยนใจ แล้วก็ย้ายเมืองหลวงไปฉงชิ่ง โดยที่ประชาชนนั้น ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ แล้วก็มีแค่นายพล ถังเซิงจื้อ ที่ยืนหยัดนะครับความคิดเดิมที่จะปกป้องหนานจิงเอาไว้ นะครับแต่ว่าได้ทหารที่ปกป้องหนานจิงไว้เพียงแค่ไม่กี่หมื่นคนเท่านั้นเอง ในขณะที่หนานจิงเนี่ยมีพลเมืองเกือบ1ล้านคน1ล้านคนท่านฟังตัวเลขไว้อย่างนี้นะครับ แล้วโจทย์ ที่ทหารญี่ปุ่นนั้น ได้รับมา จากการบุก ทะลวงเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะการ ต้องบอกว่าการทะลวง เมืองหลวงอย่างหนานจิงเนี่ยกองทัพญี่ปุ่นอันแข็งแกร่งนั้น ได้โจทย์มาว่า จะไม่มีเฉลย จะไม่มีการไว้ชีวิตเฉลย ทุกที่ที่ไป จะต้องไม่เกิดเฉลยไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ฉะนั้น อันนี้คือประเด็นที่ เกิดขึ้นโดยเป็นคำสั่งที่ เหมือนกับไม่มีความรับผิดชอบใดๆนะครับแต่เป็นคำสั่งจริงๆ หนานจิงนั้นแตกเมื่อวันที่13ธันวาคม1937แล้วก็เป็น นรกบนดินครับอย่างจริงๆเพราะว่าการเข้ามาของพวกเขานั้น ไม่ใช่การฆ่า เพื่อไม่ให้ถูกฆ่าครับ แต่มันคือการฆ่า เพื่อความสนุกสนาน นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า อันนี้คือ เป็นผลที่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นผลที่ผู้นำนะฮะในเวลานั้นอย่าง เจียงไคเชกเนี่ย ไม่ได้คิดถึงการที่จะ ปกป้องเมืองหลวงแห่งนี้เลยนะครับแล้วก็เกิดการสังหารหมู่ขึ้น โดยที่ กองทัพญี่ปุ่นนะครับ โจมตีเมืองหนานจิงเนี่ยอย่างหนัก ทั้งทางภาคพื้นดินและทางอากาศ ทหารเพียงแค่10,000 คนนั้นทำอะไรแทบจะไม่ได้เลย นะครับแทบจะทำอะไรแทบไม่ได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับ ก่อนหน้าที่ จะบุกถึงหนานจิงนั้น ญี่ปุ่นก็สร้าง เหตุการณ์นั้นเรียกว่าหรือว่าบรรยากาศแห่งการสังหารนั้นมาก่อนหน้านี้คือสังหารทุกคนที่ได้พบในทางผ่านของญี่ปุ่น โดยได้โจมตีเมืองซู่โจวก่อนจะมาถึงหนานจิง โดยเมืองซู่โจวเนี่ยมีประชากรในเมืองประมาณ 350,000 คน แต่เมื่อญี่ปุ่นผ่านเมืองซู่โจว ประชากรในเมืองซู่โจวนั้น ลดลงเหลือแค่ไม่ถึง500คน ฟังแล้ว คุณเริ่มนึกออกใช่ไหมครับท่านผู้ฟังเริ่มนึกออกใช่ไหมครับว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับหนานจิง กองทหารญี่ปุ่นเข้ามา ในเมือง แล้วก็เริ่มเข่นฆ่าชาวจีน สารพัดวิธีที่ถูกนำมาใช้ อย่างที่มนุษย์จะนึกไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นการฝังทั้งเป็น เผาทั้งเป็น ยิงทิ้ง แทงด้วยดาบปลายปืน บั่นศีรษะด้วยดาบ คว้านตับไตไส้พุง ตัดหัวหรือสับเหยื่อเป็นชิ้นๆแล้วโยนให้สุนัขกิน ตอกเชลยไว้กับแผ่นไม้ แล้วให้รถถังแล่นทับ ปล้นสะดมทุกอย่าง ที่สำคัญนะครับ ข่มขืนกระทำชำเราผู้หญิง และเด็กเป็นจำนวนมาก ข่มขืนไม่พอ ก็ยังฆ่าด้วย ผู้หญิงในที่นี้ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้หญิงที่มีตั้งครรภ์หรือมีท้องนะ แล้วก็เลยเป็นคำที่พูดกันติดในหัวใจของคนติดในจิตในใจก็คือ นี่คือ The Rape of Nanking การข่มขืนหนานจิง The Rape of Nanjing นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ใน4สัปดาห์ครับหญิงชาวจีนถูกข่มขืนเป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 20,000 คน หญิงสาวคนท้องคนแก่ ทหารญี่ปุ่นข่มขืนไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นชาวนาเด็กนักเรียนครู พนักงานระดับบริหารคนงานอาจารย์มหาวิทยาลัยแม้กระทั่งแม่ชี และที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่พลทหารครับ นายทหาร ก็ยังสนับสนุนการข่มเหงในครั้งนี้ และที่สำคัญ บอกให้บรรดาพลทหารที่จัดการ ข่มขืนเหยื่อเนี่ย เมื่อเสร็จกิจแล้ว ก็ให้กำจัดหลักฐาน ก็คือ ฆ่าให้ตาย นะครับ บางท่าน ที่เข้ามาดูนักประวัติศาสตร์รวมทั้งหน่วยงานบรรเทาทุกข์ต่างๆที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ได้บอก ค่อนข้างจะตรงกันว่า กองทัพญี่ปุ่นนั้นได้สังหารชาวจีนเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่า 300,000 คนในเมืองหนานจิงนี้ ชาวอเมริกันหลายคนที่ประกอบอาชีพอยู่ในนั้นเป็นบาทหลวง ก็เล่าเรื่องความโหดร้ายนี้มีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบาทหลวงแต่สุดท้าย เขาก็รักษาชีวิตได้ไม่ครบนะฮะบาทหลวงคนนี้นะครับ เขาเล่าให้ฟังในเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนานจิงนี้ว่า คนจำนวนราว400คนนะครับถูกล่ามติดกันเป็นชุดๆชุดประมาณ50คน โดยมีแถวของทหารที่ถือปืนยาวและก็ปืนกลมือเนี่ยคอยควบคุมเพื่อนำตัวคนทั้งหมดเนี่ย ไปประหาร เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับไม่ใช่ทหารนะฮะ ที่เขากำลังจะนำไปประหารเนี่ย เมื่อนักโทษ ถูกยิงล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วเนี่ย ทหารญี่ปุ่นทั้งหลายก็จะเข้าไปเอาเท้าเหยียบ แล้วก็เอาปืนพก ยิงใส่ผู้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ให้ตาย บันทึกนะฮะที่มีชื่อเสียงมากที่สุด แล้วก็เป็นเรื่องที่เอามาทำเป็นภาพยนตร์ก็คือที่ผมเมื่อเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นบันทึกของสาธุคุณจอห์นมาร์กี้ นักสอนศาสนาชาวอเมริกันที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ เขาเล่าว่าทหารญี่ปุ่นนั้นไม่เพียงสังหารเชลยศึกทุกคนเท่านั้นนะฮะ แต่ยังเข่นฆ่าชาวเมืองทุกเพศทุกวัย สาธุคุณจอห์นมาร์กี้ก็เลยตัดสินใจตั้งเขตปลอดภัยสากลขึ้นร่วมกับชาวตะวันตกอื่นๆเชื่อว่าชาวตะวันตกนั้นจะช่วยคุ้มครองชาวจีนให้รอดพ้นจากความตายเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยเฉพาะพวกผู้หญิงเนี่ยให้พ้นจากการข่มขืน นะฮะ ก็ มันมีบันทึกไว้แล้วก็บันทึกไว้กระทั่งในหนังสือพิมพ์ว่าญี่ปุ่นในยุคนั้นเนี่ย หนังสือพิมพ์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่า พวกทหารชั้นผู้น้อยของญี่ปุ่นเนี่ยแข่งขันกันนะครับว่าใครจะฆ่าคนจีนได้มากกว่ากัน อย่างที่บอกครับฆ่าคนไปไม่ต่ำกว่านะฮะ300,000 คน เขา เห็นภาพนี้เนี่ยอย่างโหดร้ายเนี่ยนะครับคุณนึกถึงถ้าคุณฟังผมนะคุณลองหลับตานึกตามนะฮะ มีศพชาวจีนเนี่ยจำนวนมหาศาลเนี่ยนะอยู่ถูกโยนไปอยู่ในแม่น้ำแยงซีเกียงจนแม่น้ำเต็มไปด้วย เลือด จากแม่น้ำเหลืองที่เป็นแม่น้ำขุ่นขุ่นเนี่ยกลายเป็นแม่น้ำสีแดง แล้วที่สำคัญนะครับ จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย ก็ยังไม่แน่ไม่นอนเพราะญี่ปุ่นเองเนี่ยบันทึกเกี่ยวกับการ สังหารจำนวนมากพวกนี้เป็นความลับ แล้วความลับบางอย่างนั้นก็ถูกทำลายไปตั้งแต่ ญี่ปุ่นนั้นยอมแพ้สงครามนี่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ แล้ว หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมีการตั้งศาลทหารพิเศษระหว่างประเทศภาคพื้นตะวันออกไกลขึ้น ก็ประเมินกันว่า มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ประมาณสัก 200,000 คน 200,000 ถึง 250,000 คน นะครับ ต้องบอกว่าเป็น โศกนาฏกรรมที่ น่าคิดนะครับน่าคิด ย้อนกลับมาที่เขต ปลอดภัยสากลของหลวงพ่อมากกี้หรือบาทหลวงมากกี้ตะกี้ที่ผมบอกนะฮะ เป็นพื้นที่ที่ รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นได้ทำข้อตกลงไว้กับรัฐบาลตะวันตกว่า จะไม่ไปก้าวก่ายในเขตปลอดภัยสากลนี้ซึ่งมีขนาดประมาณ 3.86 ตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นเขตที่ตั้งของบริษัทมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานที่มีชาวตะวันตกนั้นทำงานอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยว่ากันว่ามีชาวหนานจิงนะครับ เข้าไปหลบซ่อนอยู่ประมาณสัก 25,000 คนได้โดยประมาณ แต่บางคนก็ถูกหลอกออกไปว่าจะเอาไปร้องเพลงแต่สุดท้ายก็คือ เอาไปร้องเพลง แล้วก็ฆ่า นะครับ เวลาที่มีคนไปสัมภาษณ์เหตุการณ์ครั้งนี้กับอดีตทหารญี่ปุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ บางคนปฏิเสธ บางคนบอกว่าไม่เคยเห็นซากศพ นะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่บันทึกที่ผมได้อ่านให้ฟังเมื่อตอนต้น นี่คือสิ่งที่เป็นจริงแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับ ยังมีเรื่องของการทดลองอาวุธเคมี ที่เกิดขึ้น ต่อเนื่องจากเขตโศกนาฏกรรมที่หนานจิงนี้ ซึ่งนี่เองที่เป็นรอยร้าวสำคัญที่ ทำให้จีน ไม่เคยให้อภัยเรื่องนี้ ไม่เคยกระชับความสัมพันธ์ใดๆ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่จะลบเลือน ได้นะครับ เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ที่เกิดขึ้น นะฮะ ต้องบอกว่า รัฐบาลญี่ปุ่นเอง เรื่องนี้เองนะฮะรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นยอมรับ ว่าได้ ทำการ ฆ่าพลเรือนจำนวนมากในช่วงการบุกรุกประเทศจีนนี้ โดยเฉพาะที่หนานจิง ในการสังหารหมู่แบบนี้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แม้จะยอมรับขออภัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนั้น ยังเป็นภาพจำในเรื่องของความอำมหิตที่เกิดขึ้นจากสงคราม แล้วก็เกิดขึ้นจากความที่ ไม่ รู้จักปัญญาปัญญัง นะฮะ ผู้นำ ในกองทัพนี้ นะครับในกองทัพนี้ นะฮะ ที่บอกว่าแบ่งเป็น3ทัพนั้นนะครับ ทัพแรกเนี่ยนะครับทัพแรกเนี่ย นะครับเป็นผู้นำสำคัญ ของ ญี่ปุ่นก็คือเยซูฮิโกะอาสกะนะครับคนนี้เนี่ยเป็น พระอนุวงศ์ญี่ปุ่น นะครับแล้วก็อยู่ในทัพใหญ่ ส่วนทัพที่2นะครับที่บุกหนานจิง นะทั้งทางน้ำและทางบก นะครับแล้วก็ เริ่มต้นมาจากทะเลสาบอ้ายหู จากเซี่ยงไฮ้ลงมาทางตะวันตก นะครับแล้วก็เดินทัพนะลงมา คนนำทัพนี้ชื่อพลเอกมัตสึอิ อิวาเนะ นะครับ คนต่อมานะฮะ นำทัพที่3นะครับ เดินลงมาทางใต้ นะครับ ห่างจากทัพของมัตสึอิลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าหนานจิงทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ นะฮะนำโดยพลโท เยนากาวะไฮสุเกะ นะครับ อย่างที่บอกครับ รุ่งสางแห่งความ โหดร้ายแห่งโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ เขาไม่สามารถ จะเรียกอันนี้ว่าเป็นการศึกที่สมบูรณ์ได้เพราะคนที่เขาฆ่านั้นไม่ใช่ทหาร เลย แล้วก็ที่สำคัญคือโจทย์ของเขาคือไม่เอาเชลยไม่นำเชลยไม่เลี้ยงเชลย เพราะไม่อยากเสียเสบียง ตรงนี้เป็นรอยร้าวจริงๆครับตรงนี้เป็นรอยร้าวจริงๆแล้วทำให้ชาวจีนเนี่ย ก็ยังไม่ให้อภัย ชาวญี่ปุ่นมาจนถึงวันนี้นะ มีหนังหลายเรื่องครับมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่คุณไปเปิดหาดูได้นะครับ Flower of Nanjing Black Sun จาก Nanjing หรือว่า Don't Cry Nanjing ก็ได้อันนี้เรื่องนี้ก็ได้นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ โหดร้ายจริงๆแล้วก็มีบันทึกของ บาทหลวงมาคีอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่บทเรียนจากเรื่องของงานจริงนั้น จากประวัติศาสตร์หน้านี้ เราคงเห็น รอยร้าวความเจ็บปวดความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะจากน้ำมือของมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสงครามเนี่ย เอาสงครามที่แท้เลยนะฮะ แท้จริงแล้วก็ทิ้งไว้แค่ ผู้พ่ายแพ้ ผู้พ่ายแพ้คือแพ้ทั้งสองฝั่ง เป็นผู้ชนะใน สงคราม แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นผู้แพ้ ใน บริบทของ โลกก็ได้ และถ้าหากเราเนี่ยไม่พยายามเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมุมใดก็ตาม สงครามก็พร้อมที่จะย้อนมาถามความสูญเสียจากเราเนี่ย ยังไม่รู้จักจบจากสิ้น ผมไม่แน่ใจว่า ท่านผู้ฟังเห็นด้วยกับผมหรือเปล่า เอาละครับวันนี้นะครับ The Rape of Nanjing หรือว่า โศกนาฏกรรมที่หนานจิงที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะในช่วงเวลาสั้นๆนี้ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความโหดร้าย ของมนุษย์ที่ทำต่อกันในอดีตการในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นจากสงคราม ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ครับที่ผมจะ ได้ลองนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ใน ประเทศลาวนะเพื่อนบ้านเรานี่เอง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวยิวนะฮะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2จากเยอรมันก็ตาม หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ทุ่งสังหารที่กัมพูชาเอาไว้ติดตามกันใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมเจต ณ นครนะครับคงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจต ณ นคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่